มาแล้วนะคะ สเปรย์ลูบเรียบ แล้วลื่น ที่สำคัญ หอมมากค่ะ ของ มิสซิส วาว นะทำเพื่อ สำหรับทุกการเดินทางที่ เอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วเก็บออกมายับยับหรือ เวลาเราจะไปทำงานไปเดินทางที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วทีนี้มัน แบบรีบๆแบบเก็บผ้ายัดใส่กระเป๋าเก็บผ้ายัดใส่กระเป๋า ไม่ได้รีดไม่ต้องไปตามหาเตารีดค่ะนี่ค่ะ มาลองดูเนาะ เขาฉีดเขาบอกว่าฉีดห้านาที ฉีดห่างๆนะคะฉีดห่างๆมันจะลองข้างนี้นะมันจะลองข้างนี้ จะลองข้างนี้นี่ยับมากเก่งเทสแล้ว มันจะฉีดให้ดู ใช้ได้ห้าสิบครั้ง เราจะเทส ข้างหนึ่งก่อนเนาะ รูปรีบเรียบ รูปเรียบไม่ใช่รูปรีบ <laughs> รูป เรียบลื่นนะคะเมื่อ เมื่อเราใช้สเปรย์ กับเสื้อผ้าของเรานะคะนี่หาตัวเทสมา นี่นะคะ คนเดียวเนาะ มี ตั้งกล้องไว้เนี่ยจะรูปรูปนะคะ รูปค่ะ มันจะช่วย ช่วยที่เนี่ยรอยยับมาก กับรอยยับน้อยลง นะคะ นี่เดียน test ก่อน test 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 เนาะ แต่มีความมีความหอมมากค่ะหอม คือจากที่ยับมากๆก็ช่วยให้ ยับน้อยลง